Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู random กันนะคะ เช็คพลังงานถึงเขาคนนั้นนะ คนที่คุณ คิดถึงเขาอยู่ นึกถึงหน้าเขาอยู่ในตอนนี้นะคะ ดูซิว่า มีอะไรนะคะ ที่ไพ่อยากจะอัปเดตถึงเขาบ้าง ความคิดความรู้สึกการกระทำนะคะ หรือสิ่งที่อยากพูดอยากบอกกับคุณมีอะไรยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์เป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็วันนี้นะคะ 26 กับ 27 ก็เปิดรับคิวโปรพิเศษในรอบเดือนพฤษภาคมนะคะ ใครที่คุณรออยู่นะ ที่ทักเข้าไปถามบ่อยๆนะคะ คุณจองได้เลยนะ ไปดูในชุมชนนะคะ มีทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะ แพ็กเกจแรกนะคะ จะเป็นแพ็กเกจรอรับคำทำนายวันที่ 28 ถึง 29 พฤษภาคม 3 คำถาม 339 5 คำถาม 439 แถมการ์ดข้อความฟรีให้ปกติต้องเสียเพิ่ม 99 บาท แต่แถมการ์ดข้อความให้นะคะ 20 ประโยคนะ แพ็กเกจที่ 2 สำหรับคนที่รอคิวได้นะคะ รอคำทำนายวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 3 คำถาม 200 5 คำถาม 300 ใครที่รอได้จองเข้าไปไม่มีแถมการ์ดข้อความเพราะก๊อปลดราคาจากราคาปกติให้ แพ็กเกจที่ 3 จะเป็นโปรรายเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน แล้วก็ 6 เดือน ราคาจะแตกต่างกันนะคะ จะแถมการ์ดข้อความให้ทุกแพ็กเกจเลยนะคะ ในส่วนของโปรรายเดือนนะ จะมีกี่ครั้ง เดี๋ยวคุณรบกวนเข้าไปดูในชุมชน ใครที่สนใจจองนะคะ แอดไลน์ Lida Tarot เข้าไปขอคนที่พร้อมโอน พร้อมที่จะจองเข้าไปนะคะ แจ้งแอดมินด้วยว่าจองโปรพิเศษ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแอดมินไม่ทราบ เพราะมันจะมีโปรปกติอยู่นะคะ แล้วก็ ขอให้ รีบจองนะ เพราะว่าก๊อฟจะไม่รับเพิ่มอะค่ะ เพราะว่าหลายๆครั้งทุกทีเปิดอะ เวลาถามกันเข้าไปแล้วบางทีไม่ได้จองเลย ไม่ได้โอนแปะสลิปเลย แล้วพอเวลามันเต็มอย่างเงี้ย เวลาก๊อฟปิดรับ ก็จะจองเข้าไป โอนแปะสลิปเข้าไป ก๊อฟคืนเงินนะคะ ก๊อฟไม่รับนะ เพราะว่าบางทีคิวมันล้นนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ใครจะจองก็รีบจองไปนะ อ่ะ โอเค มาดูกันค่ะว่า พลังงานเขาในวันนี้เป็นยังไงบ้าง แป๊บหนึ่งนะ ไพ่หล่นมาเต็มเลย แป๊บนึงนะคะ ไพ่ The Sun นะคะ ใบแรก Hierophant นะ Queen ถือดาบ 9 เหรียญ 5 เหรียญนะคะ ก็รู้สึกว่า คุณเห็นไพ่ Hierophant ใบนี้ไหมคะ ไพ่ Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ แต่ถ้าเราดูจากรูปหน้าไพ่ด้วยนะคะ เราดู ในเรื่องของความรู้สึกของเขาตอนเนี้ย ก็รู้สึกว่าเขากำลังสำนึก กำลังได้บทเรียน กำลังได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือได้รับการสั่งสอนอะไรบางอย่าง จากคุณ หรือกำลังได้ตื่นรู้การขัดเกลา นะคะ ก็รู้สึกว่าพลังงานนี่นะ The Sun Queen ถือดาบ 9 เหรียญ เป็นพลังงานของคนที่ กึ่งโสดหรือโสดแล้วด้วย นะคะ หรือมีการแบบปล่อยให้ทุกอย่างมันว่างเปล่าไปแล้ว นะคะ ก็อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ที่ในเวลาเนี้ย คุณมีความ แกร่ง มีความเข้มแข็ง มีความสตรอง หรือเริ่มหาเส้นทางในชีวิตตัวเองเจอ โดยการที่คุณเอง คนคนนี้อาจจะเคยให้บทเรียนกับคุณ แล้วคุณก็ได้ให้บทเรียนกับเขากลับไป ในการที่เขาเคยทิ้งคุณให้เดียวดายอ้างว้าง อยู่ตามลำพัง หรือผิดหวังในความรัก หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่เป็นไปอย่างใจ บางคนอยู่ในบ้านหลังใหญ่โตนะคะ แต่รู้สึกไม่มีความสุขเลย หรืออยู่ในความรักที่เหมือนกับนกน้อยในกรงทอง นะคะ เขาดูแล คุณในปัจจัยภายนอกดี แต่ไม่เคยให้ความสุขทางใจ ไม่เคยสนใจก็เป็นไปได้ พลังงานก็คิดว่าน่าจะเป็นคุณที่ มีความสว่างไสวแล้วอะ 5 ถ้วยนะคะ Justice นะ The Star นะคะ 10 ดาบ Queen ถือเหรียญนะคะ โอ้ ไพ่ใต้สำรับ 10 ดาบ อันนี้ 9 ดาบสิ อันนี้ 10 ดาบนะคะ อันนี้ 9 นะ พลังงานความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะ ความเสียใจ ความรู้สึก ที่เขากำลังอยู่ในจุดของความผิดหวัง ความเดียวดาย ความอ้างว้าง ความเศร้า เศร้าหมองในจิตใจ ความรู้สึกเหมือนเขากำลังโดนทอดทิ้ง คนคนนี้อาจจะเคย ทำให้คุณเป็นแบบนี้มาก่อน ทำให้คุณเจอ 9 ดาบ เจอ 10 ดาบ เจอ 5 ถ้วย 5 เหรียญมาก่อน เคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดมาก่อน ทำให้คุณ ถูกหักหลังมาก่อนอะไรประมาณเนี้ย คุณเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ความทุกข์เหล่านี้มาแล้ว ถูกต้องไหม ใครที่เข้ามาในพลังงานวันนี้นะ ถ้าเกิดคุณพลังงานประมาณเนี้ย นะ เคยผ่านความเจ็บปวดมาเพราะความรักครั้งนี้คนคนนี้นะ เดี๋ยวคุณลองดูต่อนะคะ เพราะก๊อฟกำลังคิดว่า ในเวอร์ชันเนี้ยของคุณน่ะ ในวันที่คุณ strong ในวันที่คุณเข้มแข็ง ในวันที่คุณเจิดจรัสมากๆ ไพ่ The Sun เปิดมาคือเจิดจรัสขั้นสุดแล้วน่ะ นะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับใน 78 ใบ เป็นความสว่างไสว เป็นความชัดเจน เป็นความสมหวังมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะ การที่พาตัวเองไปเจอกับแสงอาทิตย์ที่เจิดจรัสสาดส่องมาที่ตัวคุณเหมือนตัวคุณตอนนี้กำลังมีออร่าเฉิดฉายมากๆนะคะ แล้วหน้าไพ่คือควีนถือดาบ9เหรียญนี่คือเหมือนกับคุณ ยืนได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณอยู่บนบัลลังก์แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้เสียดายเสียใจกับความรักที่มันไม่เป็นไปอย่างใจแล้ว คุณเป็น The Star แล้ว คุณ ดูแบบ มีความ proud มีความ so proud มากแล้วอะ คุณมีออร่ามากแล้ว คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเยียวยาจิตใจตัวเอง ฮีลใจตัวเอง คุณผ่านกระบวนการการเยียวยาจิตใจมาเรียบร้อยแล้ว นะคะ จนคุณรู้สึกว่าคุณนิ่งได้ เย็นได้ เฉยได้ วางเฉยได้ ปล่อยวางได้แล้ว ในทางตรงกันข้าม คนที่คุณกำลังนึกถึง เขากลับกลายเป็นได้รับพลังงานความเจ็บปวดแทนคุณ ความทุกข์ทรมานแทนคุณ นะคะ คุณกำลัง ให้บทเรียนกับเขานะ อย่างสาสม ใช้คำว่าสาสมได้เลย เพราะว่า 10 ดาบมาเป็นไพ่สำรับ 9 ดาบ 10 ดาบ เป็นไพ่ของความเจ็บปวดที่สุดละ 10 ดาบไม่มีอะไรที่จะมาเจ็บไปกว่านี้ละ นะคะ เขาอาจจะไปโดนกระทำเหมือนที่เขาเคยทำกับคุณก็ได้ อย่างเช่นการโดนหักหลัง นะคะ การโดนไม่ซื่อสัตย์ การโดนนอกใจ นอกกาย หรือการทำอะไรก็ตามแต่ให้เขารู้สึก ว่างเปล่าเดียวดายอ้างว้างเหมือนไม่เหลือใครในชีวิต คุณเคยรู้สึกแบบนี้มาแล้วถูกต้องไหมคะ แล้วตอนนี้เขาก็กำลังรู้สึกแบบคุณ เขากำลังรู้สึกเดียวดายในวันที่ คุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ในวันที่คุณเข้มแข็ง ในวันที่คุณ อยู่ได้แล้วด้วย หลายๆคนอยู่ได้จริงๆ หลายๆคน ตัวคุณกลายเป็นเหมือนกับเอาประสบการณ์บทเรียนเหล่านั้นน่ะ มาพัฒนาตัวเอง นะ หรือคุณอาจจะไปให้ คำแนะนำหรือให้ไกด์ไลน์กับคนอื่นๆ อาทิเช่น พี่น้องคุณ เพื่อนคุณ คนที่เขาเจอประสบการณ์อันเลวร้ายแบบคุณมา คุณอาจจะเป็นคนที่ไปเยียวยาจิตใจกับเขาอีกต่อหนึ่ง นะคะ ตอนนี้คุณสง่างามมากนะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็บอกเลยว่าประมาณ 80-90% อาจจะมีส่วนน้อยที่ยังทำใจไม่ได้ เป็นส่วนน้อยนะคะ ที่ยังคงเสียใจอยู่ ยังคงลืมอดีตนึกถึงความหลังอยู่ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆพัฒนาตัวเองได้ ค่อยๆรักตัวเองได้ นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะกลายเป็นคนที่เป็น The Sun นะ พร้อมที่จะมุ่งมั่นพาตัวเองไปหาอนาคต ไม่ต้องรอให้ใครมา เป็นลมหายใจให้กับตัวเราอีกต่อไป นะคะ แล้วคนคนนี้แหละ ให้คุณรู้ไว้เลยนะ แล้วมีไพ่ Justice มาอ่ะเนี่ย ลืมพูดประเด็นไพ่ขยายนี่ด้วย Justice กับ Hierophant คุณรู้ไหมว่าเขาสำนึกขั้นสุดละ เพราะไพ่ Hierophant ก็เป็นไพ่สำนึกแล้วนะ เป็นไพ่คิดได้ เป็นไพ่เรียนรู้ พอมาขยายกับ Justice นั่นแสดงว่าคนคนนี้ได้รับบทเรียนขั้นสุดเหมือนกัน บทเรียนที่เขารู้ผิดชอบชั่วดีตื่นรู้ นะคะ รู้ในเรื่องของ การวางแผนอนาคตของตัวเองผิดพลาดไป แล้วมันทำให้สุดท้ายแล้วมันจะต้องเจอกับความทุกข์ทรมานแบบเนี้ย ก็เหมือนกับสูตรความสำเร็จในความรักของแต่ละคู่แต่ละคนหรือสูตรความสำเร็จ นะคะ ในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนก็เหมือนกับบทเรียนบนกระดานเนี่ย ที่ผู้ชายคนนี้กำลังสอนอยู่อะ เขาอาจจะ ใช้สูตรผิดไปนิดนึง นะคะ แต่ตอนนี้เขากำลังได้ไปเรียนรู้ในบทเรียนนี้ใหม่ โดยการที่คุณเนี่ยแหละ เป็นเสมือนครูผู้สอนเขาให้เขาได้เรียนรู้โดยที่คุณไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องไปบอก ไม่ต้องไปดุด่าว่ากล่าว คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณอยู่เฉยๆ คุณอยู่นิ่งๆ แต่เขากลับได้บทเรียนด้วยตัวเขาเอง ตื่นรู้ด้วยตัวเขาเอง แต่เวลาที่คุณพยายามจะบอก พยายามจะกล่าว อย่าทำแบบนั้นนะ อย่าทำแบบนี้นะ มันไม่ดี มันเป็นกรรม มันบาป มันผิดศีล หรือมันไม่ควรทำ มันอะไรก็ตามแต่ เขาไม่เคยฟัง แต่ในวันที่คุณปล่อยให้เขาไปเผชิญชะตาชีวิต แล้วแต่เขาเลย It's up to you เลย อยากจะทำอะไร อยากจะไปไหน อยากจะเดินทางไหน แล้วแต่ เขากลับเรียนรู้ได้ด้วยตัวเขาเอง แล้วก็บทเรียนครั้งนี้ มันเป็นบทเรียนที่คุ้มค่ามากเลยที่คุณให้กับเขา คุณรู้ตัวไหมคะ เพราะคุณกำลังจะทำให้คนคนนี้คิดได้ สำนึกได้ คิดออก ขัดเกลา นะคะ คุณเปรียบเสมือนกระดาษทรายนะคะ ให้กับเขาหรือเป็นกระจกสะท้อนให้กับเขาอย่างดีเลยแหละ ที่ทำให้คนคนนี้พยายามที่จะคิดแล้วก็ลุกขึ้นมาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ตอนนี้ยังลุกขึ้นมาไม่ไหวนะ ยังแอ้งแม้งอยู่ ยังนอนแบบเหมือนตายทั้งเป็นอยู่นะคะ ยังเจ็บอยู่ ยังปวดอยู่ ยังทรมานอยู่ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า ตอนนี้คุณน่ะถือไพ่เหนือกว่าเขาแล้ว เพราะเขากำลังได้รับบทเรียนนี้ นะคะ และในอนาคตเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าบทเรียนนี้จะทำให้เขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอพลังงานประมาณนี้นะ นานแล้ว นี่กลับมาแบบ พูดง่ายๆเลยว่าความเจ็บครั้งนี้นี่แบบยากที่เขาจะลืมเลือนเลยนะ พอเวลาคุณเข้มแข็งคนคนนี้ก็รู้สึกว่า มีผลต่อใจเขามากเลย มาดูกันค่ะ เขาจะเป็นยังไงต่อคะ หลังจากที่เขาได้รับบทเรียนนี้ อ่ะ คุณดูไพ่สามไม้เท้า ด้านหลังของเขาเต็มไปด้วยกองหนังสือเต็มตู้ไปหมดเลย เห็นไหม นั่งพยายามที่จะเรียนรู้สูตรการใช้ชีวิตสูตรอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลย นะคะ นั่นแสดงว่าเขาได้รับจริงๆนะ เขาได้รับบทเรียนครั้งนี้จริงๆ โอ้โห เห็นไหม ไพ่บทเรียน ไพ่หนังสือเต็มไปหมดเลย คุณให้กับเขาชนิดที่เขาอ่านแทบไม่หมด เรียนรู้แทบจะไม่หมด กองพะเนินเทินทุกกองพะเนินเทินทึก แน่นอนตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่า ชีวิตฉันมาถึงจุดที่ฉันจะต้องมานั่งเรียนรู้บทเรียนเหล่านี้ด้วยตัวฉันเองแล้วเหรอ ปกติเนี่ย ฉันไม่เคยจะต้องมานั่งแบบ พยายามหาทางที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนี้นะ แต่พอเวลาที่เจอสถานการณ์แบบนี้ปุ๊บ เหมือนเขาต้องลุกขึ้นมาหาวิธีการจะจัดการกับตัวเองแล้ว นะคะ แป๊บหนึ่งนะ กล้องไม่โฟกัส เจ็ดไม้เท้าเนี่ย เดี๋ยวเขากำลังพยายามที่จะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่ เขากำลังจะพยายามที่จะหาทาง ที่เป็นแสงสว่างในชีวิตเขาให้ได้ เขาจะพยายามที่จะใช้บทเรียนที่คุณให้เนี่ยแหละ นำทางเขา เพื่อที่จะให้เขาไปเจอกับสิ่งที่ดีหรือขัดเกลาทำให้เขาเป็นเขาในเวอร์ชันใหม่เนี่ย คุณดูสิ มีแต่ไพ่ของการเรียนรู้นะ มีแต่ไพ่ของการคิด การเรียนรู้ การได้รับบทเรียน การได้รับแรงบันดาลใจ inspiration อะไรต่างๆ ทำให้เขาเกิด มีความคิดที่มีเหตุมีผล หรือเริ่มมีตรรกะอะไรบางอย่าง นะคะ ข้างหลังมีแต่หนังสือทั้งนั้นเลย นั่นแสดงว่า คุณให้จริงๆ คุณให้กับเขาอย่างสาสมจริงๆ The Empress ในขณะที่ตัวคุณเป็น The Empress เป็นราชินีของทุกราชินี นั่งยิ้มกระหยิ่มยิ้มย่องมีความสุข นะคะ อยู่แบบสบายสบายสบายใจไม่ทุกข์ไม่ร้อน ไม่เดือดร้อน ไม่สะทกสะท้านอะไรแล้ว คุณรู้สึกว่า คุณเจ็บมามากพอแล้วแหละ นะคะ คุณสามารถที่จะ อยู่ได้แล้วแหละ เจ็ดดาบเนี่ยเห็นไหม คนคนนี้แอบพยายามไปศึกษาค้นคว้าหรือหาทาง หรือพยายามแอบดูแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ นะคะ พยายามที่จะเรียนรู้ทุกอย่างเลย ในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น นะคะ คุณก็เปรียบเสมือนกับหนังสือเล่มหนึ่งหรือหนังสือหลายๆเล่มหลายๆบทหลายๆตอนหลายๆเรื่องสำหรับชีวิตเขา ที่ทำให้เขาต้องไปศึกษาคุณใหม่ว่าจริงๆที่เขาปรามาสคุณไว้ว่าคุณอยู่ไม่ได้ที่ไม่มีเขา หรือคุณคงไม่มีความสุขได้หรอกถ้าไม่มีเขาในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ หรือคุณสามารถทำให้เขาเจ็บปวดได้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่เขาทำแค่คุณนะคะ เนี่ยแหละ คือสิ่งที่เขากำลังพยายามจะทำในอนาคต 9 ถ้วยนะคะ เดี๋ยวจุดหนึ่งเขาจะเริ่มมีความคิดที่เป็นพลังงานบวกๆมากขึ้นนะ เขาจะเริ่มพยายามที่จะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าฉันจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ กลับมาคุย กลับมาสานสัมพันธ์ กลับมาทำอะไรที่แบบ The Moon หันหน้าคุยกับคุณนะคะ ปรึกษา หารือหาแนวทาง หรือจะทำยังไงถึงจะมีโอกาสได้พูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณได้บ้างนะคะ จะมีวิธีการไหนที่เขาจะหาทางมาให้คุณเปิดต้อนรับนะคะ อ้าแขนรับ ให้เขาเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตคุณได้บ้าง เพราะตอนนี้เขาทุกข์นะ ในความพยายามที่เขาจะเรียนรู้ เขาก็แอบยังมีความทุกข์อยู่ แต่เขาก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่งในอนาคตนะ คือเขาจะได้ตื่นรู้มากๆเลย แล้วเขาก็จะพยายามที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขาจะพยายามที่จะมาทำให้คุณและเขาสามารถที่จะกลับมาเคลียร์ใจกันให้ได้ หรือในขณะเนี้ยที่คุณยังอยู่กับเขาในบางคนแต่คุณแค่ no สน no care แล้วอะเขาก็จะพยายามที่จะเป็นคนที่แคร์เข้าหาคุณมากขึ้น สนใจคุณมากขึ้น พยายามทำอะไรให้ความสุขกับคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะพยายามแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ โกหก หลอกลวงนะคะ พูดปลด บอกไม่หมด พูดไม่หมดนะ หรือไม่จริงจัง ไม่จริงใจ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าคนคนนี้เขาจะเอาประสบการณ์ความเจ็บปวดที่คุณให้กับเขาในตอนนี้ จากความสตรองของคุณ จากความเด็ดเดี่ยวของคุณ แล้วคุณจะทำให้คนคนนี้เปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะคะ ปกติคุณจะต้องเป็นคนที่ยอมอดทนจะฝ่าพายุลมฝนไปกับเขาในทุกๆสถานการณ์ แต่เดี๋ยวคุณจะได้เห็นคนคนนี้จะฝ่าพายุลมฝนคลื่นที่โถมกระหน่ำนะคะ เป็นฝ่ายเข้าหาคุณละ คุณไม่ต้องพยายามอะไรมากมายนะคะ ปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายพยายามบ้างนะ ต่อมา มาดูบทสรุปในความสัมพันธ์ซิว่า บทสรุปแล้วจะเป็นยังไงกับเรื่องราวสถานการณ์นี้ High Priestess นะ Knight ถือดาบ 6 ไม้เท้า 8 ดาบ The World 6 ดาบนะคะ Queen ถือดาบ Knight ถือถ้วย The Empress นะ มีทั้ง High Priestess มีทั้ง The Empress มาเลยนะคะ 9 ถ้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับ เด็กถือเหรียญ ถ้าคนคนนี้ไปมีคนอื่น ไปมีมือที่3ไปมีคนในความลับ ไปมีบุคคลที่3หรือไม่ให้สถานะความชัดเจนกับคุณ เขาจะ เปลี่ยนตัวเองโดยการที่เขาจะไม่เป็นคนที่ไปมีนอก มีใน มีคนนั้น มีคนนี้ไปเรื่อยแล้วอะ เขาจะยกย่องให้คุณเป็นที่หนึ่งของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เขาจะตัดสินใจที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขเดินร่วมทางไปกับคุณ 6 ดาบ เขาจะพยายามที่จะตัดอะไรทุกอย่างที่มันเป็นวงจรชีวิตเขา นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความ ไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการไม่มีสถานะ ไม่ว่าจะเป็นการตัด อะไรก็ตามแต่ที่เป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์คุณมีปัญหาออกให้สิ้น นะคะ แล้วเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาจะแก้ปมปัญหาด้วยตัวเขาเอง เขาจะพยายามเอาชนะอุปสรรค หมู่มารทุกอย่างที่มาเป็นตัวปัญหาในชีวิตของคุณ ในชีวิตรักของคุณ นะคะ ถ้าตราบใดคุณยังคงเป็นควีนถือดาบ ยังคงเป็น The Empress สุดท้ายคุณจะเป็นคนที่ เอาชนะกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ ทำให้คุณมีความสุขสมหวังอีกครั้งหนึ่ง The World ขยายกับไพ่9ถ้วยเป็นไพ่ของความสำเร็จ เป็นไพ่ของความสมหวังนะ คุณกับเขาจะได้มีโอกาสกลับมามีความสุข การที่เขาจะกลับมายกย่องคุณ การที่เขาจะกลับมาทำให้คุณรู้สึกได้ว่า คุณคือเป็นคนที่เขาให้เกียรติอย่างใจบริสุทธิ์ที่แท้จริง คุณจะทำยังไงก็ตามแต่ในช่วงเวลานี้นะ ที่จะสามารถทำให้เขารู้สึกรู้ซึ้งถึงความแบบ การ respect คุณ การให้คุณค่าในตัวคุณ ถ้าคุณทำได้คุณทำเลย เพราะพลังงานคุณตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการมีคุณค่าในตัวเองมากๆ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไปมองเห็นคุณค่าในคนอื่น ในคนนั้น ในคนนี้ โดยที่มองข้ามความรู้สึกของคุณ เขาอาจจะมองว่าคุณอ่อนแอ เขาอาจจะมองว่าคุณรับได้ หรือเขาอาจจะมองว่า คุณเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะ อยู่ได้ด้วยตัวเองได้ ถ้าไม่มีเขา แต่วันนี้คุณได้พิสูจน์ตัวตนให้เขารู้ได้แล้วว่า คุณสามารถอยู่ได้ จริงๆแล้วในพลังงานน่ะ ก็บอกเลยว่า เขาคนนี้จะไม่มีทางที่จะให้คุณไปจากชีวิตเขาง่ายๆ เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามีความสุขมีความสมหวัง แต่ หลายๆคนนะ ก็รู้สึกว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาดชัดเจนกับตัวเองเหมือนกันนะ เพราะบางคนเลือกที่จะอยู่แบบมีความสุขกับตัวเองก็ได้อะ อยู่โดยที่ไม่เป็นไร ฉันสามารถที่จะอยู่ได้ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้กลับมาแล้ว แล้วคุณยังคงมองว่ามาตรฐานเขายังไม่ได้ดีเท่ากับที่คุณต้องการหรือที่คุณวางไว้ คุณอาจจะเขี่ยเขาออกไปจากชีวิตก็ได้ แต่แค่บทสรุปคือเขาว่ายังไงเขาก็วนอยู่ในชีวิตคุณกลับมาในชีวิตคุณกลับมาสร้างความสุขนะคะ ความสมหวังหรือกลับมาเอาชนะใจคุณอยู่ดีล่ะ แต่ก็กำลังจะบอกว่าตัวคุณต่างหากที่คุณจะเป็นผู้ที่จะตัดสินอนาคตความรักครั้งนี้ ควีนถือดาบ ที่คุณจะไปต่อก็ได้ หรือไม่ไปต่อก็ได้ เห็นไหมว่าจริงๆแล้วคุณเองคุณก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องถือถ้วยนี้อยู่ตลอด คุณอาจจะพาตัวเองไปโฟกัสในด้านอื่นๆของชีวิตก็ได้ หรือคุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคุณในการให้ความสุขกับตัวเองในมุมอื่นๆ ในมิติอื่นๆ ก็เป็นไปได้ในการใช้ชีวิต อย่างเช่นการมีเงิน การมีความสมบูรณ์พูนพร้อมนะคะ บ้าน รถ เงินทอง อยากได้อะไรได้ อยากไปไหนไป อยากกินอะไรกิน ไม่ต้องมามีปัญหาปวดหัวกับเรื่องความรัก ก็เป็นไปได้ แต่แน่นอนก็จะมีค่ะ คนที่ส่วนใหญ่จะยังคงต้องการที่จะเดินหน้าไปกับเขาอยู่ ไพ่6ดาบ เพราะว่ามีลูก หรือมีพันธะภาระบางอย่างที่จำเป็นที่ต้องให้อภัย ทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อความสัมพันธ์ที่อดทนกันมานะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่านี่คือบทสรุปที่ก๊อฟมองว่ามันเป็นไปในเรื่องราวที่ดี แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณรู้สึกได้ว่าคุณมีเขาก็ได้หรือคุณไม่มีก็ได้ บางคนคุณรู้สึกว่าถ้ามีเขาแล้วมันทำให้ชีวิตคุณต้องกลับไปทุกข์ดังเดิม อึดอัดใจดังเดิมอะ เหมือนอยู่ในกรอบที่ถูกตีกรอบไว้ด้วยมีดดาบไปหมดอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะไม่ยอมให้เขามาตีกรอบมาผูกมัดชีวิตคุณอีกก็เป็นไปได้ นี่แหละคือบทสรุปนะคะ ต่อมานะคะ มาดูกันต่อ ว่า <coughs> ไพ่ Oracle นะคะ อยากแนะนำอะไร อยากบอกอะไร Celebrate your love นะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีหรือได้รับการเฉลิมฉลองแสดงความยินดี ได้รับสิ่งดีๆเกี่ยวกับความรักของคุณนะ ติดมานะคะ Ask for help นะ Slow down Say you're sorry ก็ว่าเขาจะกลับมาขอโทษคุณ หรือเขาจะต้องกลับมาทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นะคะ แต่ไพ่ก็บอกกับคุณว่าให้คุณแบบใจเย็นๆน่ะ slow down ไม่ต้องรีบร้อนที่จะต้องตัดสินใจ ไม่ต้องรีบร้อนที่ต้องทำอะไร อยู่อย่างมีสติ อยู่แบบนิ่งๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้ว คุณจะให้อภัยกับเขาก็ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณก็อยู่ดีมีสุขโดยที่ไม่ต้องมีเขา คุณก็อยู่กับคุณ อยู่กับตัวเองก็ได้ ไม่มีใครห้ามคุณแน่นอน หรือคุณจะให้อภัยเขาในวันที่เขากลับมาขอโทษคุณ ในวันที่เขารู้สึกว่าไม่เหลือใครเขาเหลือแค่คุณ แล้วคุณสงสารเห็นอกเห็นใจเขาก็ไม่ผิดหรอกค่ะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ นะคะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือไพ่บอกว่า คุณก็สามารถที่จะถามนางฟ้าเทวดาสปิริตประจำตัวคุณได้ spirit guide ประจำตัวคุณได้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณได้ให้ guideline ให้นำทาง นะคะ บางคนอาจจะมีการ สื่อสารหรือเขาเรียกนะ บางคนไม่รู้จะคุยกับใครเนาะ ก็พร่ำพรรณนา นะคะ วิงวอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยนำทาง spirit guide ให้พาชีวิตเราไปเจอทางที่ดี ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณแบบไม่สามารถที่จะหาทางออกได้อะคุณก็สามารถที่จะถามเทวดาประจำตัวคุณได้นะ ให้ท่านช่วยนำทาง ท่านจะนำทางให้คุณเดินในทางที่ถูกที่ต้องด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ แนะนำมาดูข้อความค่ะ มาดูข้อความกันนะคะ เสียใจทุกครั้งที่ดูรูปเก่าๆของคุณ เขาเก็บรูปคุณไว้ด้วยนะ คุณอาจจะเคยไป ถ่ายรูปด้วยกัน มีกิจกรรมร่วมกันอะไรประมาณนี้ ความฝันที่จับต้องไม่ได้ <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะ คือแบบ <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ ก็เลยแบบฟึดฟัดฟึดฟัดนิดนึงนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยละกันเนาะ ฉันกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ คุณคือแรงบันดาลใจของฉัน ฉันไม่เคยลืมเรื่องราวระหว่างเรา คุณคือโลกทั้งใบ อย่าทิ้งฉันไปนะคะ สักวันคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำ คุณคือกำลังใจของฉัน ฉันหลงรักคุณตั้งแต่แรกพบ ใช้เหตุผลคุยกันนะคนดี ถึงจะเจอกันช้าไปแต่ดีแค่ไหนที่ได้เจอกัน อยากให้มีปาฏิหาริย์ ฉันชอบรอยยิ้มของคุณนะคะ รอฉันได้ไหมมันนานนะ อยากให้เราค่อยๆเรียนรู้กัน ให้เวลาฉันได้ไหม รักล้นใจ I miss you และความแตกต่างไม่สามารถทำให้ฉันหมดรักคุณได้ บางคนมีในเรื่องของความแตกต่างนะคะ ก็ ต่างคนต่างบริบทนะ นี่คือ ข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะ สามารถกดให้ของขวัญของรางวัลเป็นกำลังใจให้ก๊อฟได้นะ โดยการกดคำว่า thanks หรือคำว่าขอบคุณใต้คลิป ใครที่จะจองคิวโปรพิเศษรีบจองเข้าไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปิดรับแล้วจองไม่ทันนะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ